สวัสดีค่ะ มาพบกับครูชุติมาพรหรือ THAI FOOD เมนูวันนี้สุดอร่อย ปลาสลิด หลายบ่อ นะคะ นี่นะคะ วันนี้ครูชุจะมาทานกับข้าวต้ม ข้าวสวย ข้าวเหนียวก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาทานกับครูชุก่อนนะคะ เดี๋ยวครูชุจะพูดถึงวิธีถนอมนะคะ นี่นะคะจะแซ่บๆขนาดไหนนี่นะคะโอ้โห ร้อน ปลาสลิดนะคะ ปลาสลิดของครูชุ เป็นปลาของเราที่เลี้ยงเองในบ่อแบบธรรมชาติ ปลาสลิด วันนี้ครูชุจะมาพูดเกี่ยวกับวิธีการถนอมอาหารปลาสลิดที่เราจะเก็บได้หลายวัน ทานได้หลายๆวันนะคะ ขั้นแรกนะคะ เราก็นำปลาสลิดเนี่ยแหละค่ะ ขึ้นมาใช่ไหมคะ เราก็มาทำการตัดหัวใช่ไหมคะ ตัดหัวเสร็จแล้วล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็แช่น้ำเกลือนะคะ จากแช่น้ำเกลือใช่ไหมคะ เราก็นำเกลือมาโรย พอนำเกลือมาโรยแล้วก็ไปตากแดดสัก1วัน คราวนี้ถ้าไว้ข้างนอกมันจะเหมือนกับว่ามันจะตุๆใช่ไหมคะ แต่เรามีวิธีเคล็ดลับนะคะ เคล็ดลับที่ทานได้ตลอดเวลาแล้วก็สดใหม่เสมอ โดยที่ นำการมาตากแดดใช่ไหมคะ เราจะตากแดดสัก1วัน จากนั้นนะคะ เราอยากจะ ทานหลายๆวัน เราทำยังไงต่อรู้ไหมคะ เราก็นำปลาสลิดใส่ถุง หรือแพ็คใส่ภาชนะใส่กล่องแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ใส่กล่อง แล้วเราก็ไปอัดในช่องฟิตนะคะ ไปอัดในช่องฟิต เราก็จะได้ปลาสลิดนะคะ สดใหม่เสมอ รสชาติก็จะอร่อยอร่อยนะคะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่ครูชุจะนำมาฝากเกี่ยวกับปลาสลิดในการถนอมอาหาร ที่เราจะได้ปลารสชาติที่อร่อยและสดเสมอนะคะ นี่นะคะ อันนี้ครูชุก็เอาไปตากแดดมานะคะ จากนั้นนะคะครูชุก็จะเอาไปนี่นะคะทำการใส่ถุงหรือใส่ภาชนะนะคะ เอาไปอัดช่องฟิตไว้พอเราอัดช่องฟิตไว้แล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะนำการมาแกะออกใช่ไหมคะ แกะออกแล้วก็ผึ่งแดดไว้สักพักหนึ่งนะคะ เราก็เอามานี่นะคะ ทอดนะคะ มันก็จะสดใหม่เสมอแบบนี้นะคะ นี่นะคะ วันนี้ครูชุก็พามาทานนะคะ ทานกับข้าวต้ม ร้อนๆทานกับข้าวสวยร้อนๆกับน้ำพริกผักนะคะ หรือจะปั้นกับข้าวเหนียวก็ได้นะคะ รสชาตินี่จะอร่อยแซ่บๆมากเลยนะคะ อันนี้ครูชูก็พามาฝากนะคะ เกี่ยวกับปลาสลิดนะคะ นี่นะคะยุ่ยๆเลยนะคะ เนื้อปลาเห็นไหมคะ ปลาของเราเองนะคะ เลี้ยงแบบธรรมชาตินะคะ ปลาสลิด นะคะ นี่นะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ครูชูโอ้โหนี่นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ มาทานกับครูชุนะคะ จะได้ปลาสลิดนะคะ ปลาสลิดหลายบ่อนะคะ รสชาติจะอร่อยอร่อยนะคะ เราเลี้ยงเองแบบธรรมชาติ แล้วก็ครูชูก็พูดเกี่ยวกับวิธีถนอมอาหารมาแล้ว เมนูสุดโปรดเลยนะคะ ในวันนี้นะคะ รสชาติก็จะอร่อยอร่อย นะคะเหมือนกับครูชุก็มาทานนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ นี่ดูเนื้อนะคะ เนื้อยุ่ยขนาดไหนนะคะ ไม่ตุเลยนะคะ ปลาสลิดใหม่ๆเลยนะคะ เหมือนเราขึ้นเอามาจากบ่อเลยนะคะ นี่นะคะ รสชาติจะอร่อยอร่อยเลยนะคะ แล้วครูชูก็มาทานกับข้าวต้มร้อนๆ เราก็จะได้รสชาติในการถนอมอาหาร แล้วก็เก็บไว้ทานนานๆ เกี่ยวกับปลาสลิดทอด นะคะ รสชาติก็พอดีนะคะ ไม่เค็มมากนะคะ แล้วเวลาเราใส่เราก็ต้องกะปริมาณด้วยนะคะว่าเราควรจะใส่เกลือขนาดไหนเพื่อที่จะไม่ให้มันเค็มมากนะคะ รสชาติมันก็จะได้ปลาสลิดนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ เนื้อปลานุ่มๆ แสนอร่อยในปลาสลิด ของครูชุทำเอง ทานเอง อร่อยสุดๆ ทานกับข้าวต้ม ทานกับข้าวสวย ข้าวสวยก็ต้องทานกับน้ำพริก ผัก มีปลาสลิดแก้ม แล้วก็อาจจะให้เด็ด ข้าวเหนียวโอ้โหทั้งจิ้มทั้งปั้นทั้งน้ำพริกทั้งผักมากมายเมนูสุดโปรดเมนูสุดฮิตเกี่ยวกับปลาสลิดของบ้านครูชุ วันนี้ครูชุก็พามาฝากเพื่อนๆนะคะในการทำปลาสลิดเพื่อเก็บเอาไว้เป็นอาหารหลายวันหรือเราจะพูด วิธีถนอมอาหารของครูชุรสชาติจะดั้งเดิม จะไม่มีแบบ ตุตุไม่มีแมลงวันตอมนะคะเราจะพิถีพิถันเลยนะคะอันนี้นะคะสดใหม่เสมอเวลารับประทาน นี่อันนี้ที่เราทำตากแห้ง อันนี้คือวิธีถนอมอาหารนะดูตากแห้งของเรานะคะนี่ตากแห้งนะคะไม่มีแมลงวันมาเกาะเลยนะคะ นี่นะคะจากนั้นเราก็มาทำการทอดเห็นไหมคะมันจะสดใหม่เสมอสดใหม่เสมอในปลาสลิดของครูชุ นะคะรสชาติก็จะอร่อยอร่อยวันนี้ครูชุก็พามาฝากเพื่อนๆนะคะได้รับประทานกันเมนูปลาสลิดแดดเดียวแต่ครูชุ อยากทานหลายๆวันครูชุก็เลยเอาไปอัดช่องฟิตไว้นะคะ วันนี้นะคะครูชุก็ได้พาเพื่อนๆนะคะมารับประทานอาหารกับครูชุในเมนูสุดโปรดในวันนี้ถ้าชื่นชอบครูชุนะคะฝากเป็นกำลังใจให้กับครูชุติมาพร ชาแนลหรือ THAI FOOD เพื่อที่จะทำรายการต่อๆไปให้กับเพื่อนๆได้รับชมชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับครูชุติมาพร ชาแนลเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย